ออกแล้วค่ะนะคะ ออกมาเป็นชุดๆเลยสำหรับต้นนี้ก่อนหน้านี้ก็จะมีงวงเยอะนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าเจ้าของแปลงไม่ประทับใจเลย แต่วันนี้นะคะดูนะคะ ขึ้นมาทุกยอดเลยค่ะตรงเห็นไหมคะ แล้วต้นก็จะสวยขึ้นใบก็จะบานขึ้น สารอาหารคิวแพลนนะคะ สูตรสองของบริษัทคิวยูนะคะ สุดยอดจริงๆค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะพี่เล็กก็มาเยี่ยมสวนปาล์มน้ำมันของเพื่อนพร้อมนะคะ ซึ่งอยู่บ้านเขาพลูอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะ เจ้าของแปลงก็ประทับใจมากนะคะ แต่วันนี้เจ้าของแปลงก็ยังไม่กลับจากสวนจากนะคะก็เห็นไหมคะว่ามันมันสวยแล้วก็มันเงางามมากเลยนะคะ ทุกต้นก็ลักษณะทางใบนะคะเบ่งบานนะคะ ลูกก็ทยอยออกมานะคะเป็นชุดๆนะคะ อ่า ก็เราก็เข้ามาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นงวงช้างเยอะแยะหมดเลยนะคะ เป็นงวงตัวผู้ แต่ตอนนี้นะคะเรามาส่องดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ นะคะ แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มทลายเริ่ม เริ่มโผล่ขึ้นมานะคะ เกือบจะทุก เกือบจะ อ่าเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกทุกทุก อ่าเขาเรียกว่าทางใบเลยนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ทุกต้นเลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้จริงๆทุกต้นนะคะ อ่าเจ้าของแปลงนะคะ บอกว่ารู้สึกประทับใจ แล้วก็ตื่นเต้นกับ การได้เห็นอะไรที่มันประหยัด แล้วก็ประหยัดทั้งเงินทั้งเวลา แล้วก็ประหยัดทั้งแรงนะคะ อันนี้ต้นนี้นะคะ เป็นอย่างนี้ทุกต้นเลยค่ะ อย่างนี้จริงๆนะคะ